สวัสดีจ้า ภูมิใจนำเสนอหมู่บ้านหนองเครือชุด หมู่ที่ 10 มื้อนี้สิมาเฮ็ด เมนูอีสานบ้านเฮาซุปหน่อไม้ ขั้นตอนแรกก็สิคั้นใบยะนางก่อนเด้อค่ะเด้อ สิคั้นจนน้ำเป็นสีเขียวๆค่ะ พอคั้นเสร็จแล้วก็กรองเอาน้ำค่ะ หน่อไม้เราสิต้มก่อนเด้อค่ะ ค่อยมาขูด เราสิขูดเป็นชิ้นๆค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีหัวหอม กระเทียม ตะไคร้ ข่า กระชาย พริกป่น น้ำปลาร้า น้ำปลา เกลือ ใบมะกรูดเด้อค่ะ จากนั้นเราก็เทน้ำใบยะนางลงไปใน หน่อไม้ที่เราขูดแล้วค่ะ ใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ทั้งเบิดค่ะ จากนั้นก็ไปตั้งหม้อค่ะ จนเครื่องแล้วก็หน่อไม้เดือดค่ะ กันเอาส่วนผสมที่เราใส่ลงไปในหม้อมาตำให้มันละเอียดค่ะ พอละเอียดแล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราขูดไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้า พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส มักนัวก็ใส่ บ่มักนัวก็บ่ต้องใส่ค่ะ ใส่ใบยะนาง น้ำใบยะนางเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผัก ใบแขวเลื่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไดค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ เฮ็ดตามได้เด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ